วันนี้เรามีโอกาสเข้ามาสวนนะไม่ได้มานานละก็จะเข้ามาเคลียร์พื้นที่จัดการให้มันเรียบร้อยนะครับเลยมาดูอุปกรณ์วันนี้ผมเอาอะไรมาบ้างวันนี้เราเอานะเราเอาเครื่องตัดหญ้ามาอ๋อเราเครื่องพ่นปุ๋ยมาด้วยแล้วก็มีตัดแต่งกิ่งมานะครับมีเลื่อยทุกไซส์เลยทั้งหกนิ้วแปดนิ้วแล้วก็สิบเอ็ดนิ้วแล้วบวกกับมีปั๊มน้ำเรามีเรือใช่ไหมแล้วก็ฝนตกเนี่ยฝนมันเข้ามาในเรือนะครับเราต้องดูดน้ำก่อนที่เราเรือไปใช้เราอาจจะต้องดูดน้ำออกก่อนนะครับจำเป็นต้องใช้ปั๊มไดโวเลยนะครับถ้าจะใช้มันจะต้องเอาน้ำออกก่อนเดี๋ยวเราใช้ปั๊มไดโวของเรานะฮะไร้สายเนี่ยแหละสะดวกมากมาสวนเนี่ยมันไม่มีไฟเราจำเป็นที่จะต้องใช้อะไรที่เป็นแบตเตอรี่ทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราดูดน้ำออกก่อนมาปั๊มไดโว Worcraft นะฮะรุ่นแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นตัวใส่แบตเตอรี่ใส่แบตเตอรี่ไว้เรียบร้อยแล้ว พอปั๊มตัวนี้เนี่ยมันจะได้ สองพันห้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมงผมอยากให้ปริมาณน้ำมันออกได้รวดเร็วด้วยนะครับก็คือเต็มท่อหนึ่งนิ้วนะเราเลยใส่ท่อหนึ่งนิ้วออกมาก็ง่ายๆครับอันนี้หาซื้อได้ทั่วไปเลยนะครับหมุนเข้าไปนะครับสามารถดูดได้ทันทีเรียบร้อย ในเรือเนี้ยคิดว่าน่าจะประมาณน้ำน่าจะประมาณคิวกว่าๆก็ใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาทีผมคิดว่าหมดแบตประมาณหนึ่งก้อนพอเหลือเฟือแน่นอนนะครับก็ง่ายๆแค่นี้นะครับเราก็แค่นั่งรอเฉยๆเดี๋ยวเราก็ใช้เรือได้ละ
วอลคราฟเครื่องมือคู่ใจช่างไทยทุกคน
Worcraft เครื่องมือคู่ใจช่างไทยทุกคน